ผมแปลกใจนะครับ แปลกใจมากกับ พรรคเพื่อไทย วันนี้พรรคเพื่อไทยนะ ได้ยืนอยู่ฝั่งที่ถูกต้องชอบธรรมนะ แต่กำลังจะก้าวข้าม ไปยังฝั่งที่ขาดความชอบธรรม วันนี้คุณยืนอยู่ตรงนี้นะ มันก็ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ไม่เข้าใจจะลนหาที่ตายไปเพื่ออะไร นะครับพวกคุณลืมไปเลยเหรอว่า ฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็ทำอะไรคุณไว้บ้าง เขายึดอำนาจคุณหรือเปล่า เขายัดคดีคุณหรือเปล่า เขายุบพรรคคุณหรือเปล่า เขาปล้นชัยชนะคุณไปครั้งที่แล้วใช่หรือเปล่า เขาขโมยลูกพรรคคุณไม่ใช่หรือเปล่า เขาทำกับคุณสารพัด แต่คุณก็ยังจะ ก้าวข้ามไปหาเขาเนี่ยนะ กูก็เชื่อเลยว่าแสดงว่าเนี้ยอำนาจเป็นบังตาถึงขนาดแยกดีแยกชั่วไม่ออกรู้สึกสงสารคนเสื้อแดงนะครับ ที่เขาเคยออกมาต่อสู้เพื่อใครคนหนึ่งนะครับ จนวันนี้นะครับ หลายคนยังติดคุกอยู่เลยครับ หลายคนพิการ มีคนตายเป็นร้อย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะปกป้องคุณ แต่วันนี้คุณได้คิดถึงหัวอกพวกเขาหรือเปล่า นึกถึงหัวอก ญาติพี่น้องเขาหรือเปล่า แล้วคุณจะมองหน้าญาติพี่น้องเขาได้สนิทใจเหรอ ก็ไม่รู้นะผมก็แค่พูดให้คิดนะครับแล้วพวกเราก็จำไว้นะว่าเห็นไหมครับว่าท้ายสุดนักการเมืองมันไม่ได้รักเราหรอก มันก็ทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของมัน มันยอมแลกนะครับความรู้สึกของคน 20-30 ล้านคน เพื่อเอาใจคนเพียงแค่คนเดียว เพียงแค่สงสารที่ประชาชนต้องกลายเป็นเหยื่อหลายๆครั้งที่เราออกไปต่อสู้เรียกร้อง นะครับเอาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายบาดเจ็บล้มตายกันมากมายเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางครับ เพื่ออะไรเพื่อให้มีการเลือกตั้ง และในการเลือกตั้งนั้นก็คือการส่งอำนาจที่เป็นของเราไปนักการเมือง แต่วันนี้คุณเห็นหรือยังครับว่าพวกเขาได้ทำอะไรกับเรา นะถ้าเจ็บแล้วยังไม่จำก็จงเป็นควายกันต่อไปครับ